สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ วันสุดท้ายของการทำงานนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกจากต่างจังหวัดนะครับ หรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานคร ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้จะปิดทองล่องชาดไว้นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่คราบลักแดงหรือบางท่านเรียกชาดแดงนะครับ หลุดกระเทาะล่อนออกนะครับ เราจะสังเกตเห็นยางรักดำนะครับ จะลงก่อนนะครับ แล้วก็จะเคลือบด้วยชาดแดงหรือรักแดงไว้นะครับ แล้วก็จะปัดทองอีกทีนะครับ เราจะสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวนะครับ จะยู่จะยับจะย่นนะครับ คราบขาวๆนี่สันนิษฐานนะครับ น่าจะเป็นคราบน้ำว่านนะครับลอยตัวกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่ค่อนข้างไปทางวัดระฆังนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อ ส่วนเนื้อหาวันนะนี่จะออกขาวอมเหลืองนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่จะโยไปทางขวามือนะครับสังเกตเห็นนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนี่จะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับ ส่วนด้านข้างนี่องค์พระจะหนานะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยหลุดกระเทาะร่อนออกของยางรักนะครับ หรือยางชาดนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นหลุมเป็นบ่อจะยู่จะยับจะย่นนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ผืนผิวพระนี่เปิดออกนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ มวลสารต่างๆ นี่ลอยตัวกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวนะครับสังเกตเห็นนะครับ ผมพยายามบอกรายละเอียดนะครับ ส่วนด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระคราบยางรักแดงนี่หลุดกระเทาะร่อนออกนะครับ ด้านหน้าเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับ มวลสารนี่ลอยตัวกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับ วันนี้เรามาศึกษาสภาพความเป็นจริงจากยางรักนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาสภาพพื้นผิวจากหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ขอบบังคับแม่พิมพ์ด้านบนนี้จะปลิ้นออกมาเลยนะครับ มวลสารต่างๆ นี่ก็จะลอยตัวกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวนะครับเกตเห็นนะครับ เพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับ ซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้เกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนะครับเห็นนะครับ ด้านข้างนี่ก็จะหนานะครับ สังเกตเห็นการหลุดกระเทาะร่อนของยางรักนะครับ หรือชาดแดงรักดำนะครับ สังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระด้านข้างนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับ ได้เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ส่วนด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ มวลสารต่างๆนะครับลอยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวพระนะครับ ด้านหลังนี่พื้นผิวพระจะเปิดออกนะครับ สังเกตเห็นมวลสารนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนสิ่งไหนนะครับ ผมอธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหลังนี่จะยู่จะยับ จะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อมวลสารลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ สภาพยางรักสังเกตเห็นนะครับ จะแห้งนะครับ มองดูแล้วจะนวลตาจะหนึกนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับ ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาก่อนนะครับ อย่าได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มของบุคคลนะครับ เห็นนะครับ ด้านบน มวลสารนี่ลอยตัวกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ไม่มีหรอกนะครับ ออกมาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ อย่างพระพิมพ์ ใหญ่นะครับ พระสมเด็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดระฆังหรือบางขุนพรหมนะครับ จะมีเหรอครับ มาเปิดทีองค์ละพันสองพันมาทีนี่เป็นถาดเลยนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ไปศึกษาก่อนนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ ด้านหน้า สังเกตเห็นทองนะครับ จะย่นเลยนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์นี้มาจากวัดระฆังนะครับ เรามาศึกษาสภาพพื้นผิวนะครับ ให้องค์พระหรือผู้เยี่ยมชมผู้ติดตามเป็นคนตัดสินนะครับ ความเก๊ความแท้จากองค์พระนะครับ เห็นมวลสารนะครับ พื้นผิวนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ยามเช้าวันศุกร์ ขอให้เพื่อนๆ จาก Facebook ก็ดีนะครับ ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงานพรุ่งนี้วันหยุดพักผ่อน ขอให้มีเวลาที่ดีกับครอบครัวที่บ้านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน